สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ มีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกพืชผักสวนครัวต้นไม้ที่บ้านนะคะ แล้วอยากจะทำปุ๋ยใช้เอง ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนะ กระตุ้นการแตกยอดไป มาใช้สูตรนี้แบบเร่งด่วนค่ะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะทำแล้วใช้ได้เลยค่ะ เป็นอาหารเสริม ของพืชได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีอะไรบ้างไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ต้นหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้ก็จะเกิดภาวะการขาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ถ้าสังเกตดูดินแห้งนะคะ ให้รดน้ำเลยเช้าเย็นค่ะทุกคน จากการรดน้ำแล้วนะคะ แสงแดดจัดๆจ้าๆนี่ก็อันตรายค่ะทุกคน ต้นไม้ต้นไหนที่ไม่ชอบแดดนะคะ ให้ย้ายน้องนะคะ ไปตรงที่ร่มทันทีค่ะ ไม่งั้นใบ ขอบเขาจะไหม้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมดูองุ่นแม่จิ๋มนะ โอ้โห ดูยอดเขาสิคะ ใบเขียวงามมากๆ นี่แตกเยอะมากนะคะ แม่จิ๋มทำค้างให้เขานะ นู่นเลยค่ะ ยาวเหยียดเลยค่ะเนี่ย ต้นเขาอยู่นี่นะคะ ปลูกในกระถางค่ะทุกคนนี่ เห็นต้นไม้แม่จิ๋มแต่ละต้นไหม เขียวงามทั้งนั้นเลยนะคะ พืชผักสวนครัว มะเขือเทศเห็นไหมคะ เจริญเติบโตดีมากๆ เห็นต้นไม้งามแบบนี้ มีเคล็ดลับมาแนะนำค่ะ เร่งการเจริญเติบโต สูตรเร่งด่วนนะคะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ อู้ย คุณผู้ชมดูสิคะ บอนสีแม่จิ๋มยังงามเลย ต้นดกมากๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่แม่จิ๋มใช้กระตุ้นต้นไม้ที่บ้านให้เจริญเติบโตกันค่ะ การที่เราปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวที่บ้านจะให้เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ นอกจากจะรดน้ำให้ปุ๋ยแสงแดดแล้ว เราต้องให้อาหารหลัก ให้อาหารหลักแล้วก็ต้องมีอาหารเสริม ก็คืออาหารรองนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เรามาทำอาหารรอง ให้กับพืชกับต้นไม้ที่บ้านกันค่ะ โดยที่ไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ ทำแล้วใช้ได้เลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี มีธาตุเหล็กนะคะ สารอาหารเยอะแยะมากมายเลย ทั้งบำรุงดิน บำรุงรากใบนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ปราศจากโรคนะคะ ทนทานต่อโรคนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสนะ เรานำไปละลายกับน้ำก่อนเพื่อให้ได้กรดอะมิโนนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบรากทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะ ทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงาม ไม่เหี่ยวเฉาง่ายค่ะ แล้วก็มีกะปิค่ะ กะปินี้จะมีสารไซโตไซนินนะคะ ช่วยในเรื่องกระตุ้นระบบรากนะคะ ใบยอด ดอกนะคะ ใครปลูกต้นไม้แล้วไม่สวยไม่งามไม่เจริญเติบโตนะ ให้ใช้ส่วนผสมของกะปินะคะ ไปกระตุ้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เอาก่อนอื่นเราก็จะใช้กะปินะคะ ละลายกะปิก่อนค่ะ นี่เราใช้เดิมให้หมดก่อนเนาะ สักประมาณครึ่งช้อน ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ ละลายน้ำ ใช้น้ำซาวข้าวเรานี่แหละนะคะ ละลายกะปิก่อนเลย ในกะปิเขาก็จะช่วยในเรื่องแตกยอดใบนะคะ แตกตาข้าง แตกตาดอก กระตุ้นระบบรากนะคะ อย่างบางทีเราปลูกมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ย เราก็นำไปแช่ดูกมันอะ ต้นมันอะนะคะ ก่อนปลูกนี่ โอ้โห ออกรากดีมากๆเลยค่ะทุกคน อ่า ละลายเสร็จเรียบร้อย อ่า ต่อไปตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ผสมกับน้ำ ไปรดต้นไม้นี่สดชื่นดีค่ะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ ต่อไปผงชูรสจ้า สักหนึ่งช้อนนะคะ นี่เป็นใช้หมดเลย โอเค คนก่อนเลยค่ะ คนเลยจ้า นี่ได้ปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลย เสร็จแล้วเท เทใส่น้ำซาวข้าวที่เตรียมไว้หนึ่งลิตรนะคะทุกคน เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนจ้ะ เดี๋ยวไปใช้กันเลย มาตามมาเลยจ้า เห็นบอนสีไหมสีไหมเนี่ย สวยเป็นพุ่มเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ใช้สักประมาณ ห้าสิบซีซีนะคะ คนมาเลยพ่อ คนมาเลยค่ะ วิธีใช้นะ ค่อยๆ เทราดรอบๆค่ะทุกคน รอบๆกระถางรอบๆต้นนะคะ อย่างนี้เลย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ อ่าอีกกระถางหนึ่งเห็นไหมคะ ใบมันเยอะมากนะคะทุกคน เนี่ยจะทำให้ดินเราดีด้วยค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ย จะไปช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะ รากเขาก็จะแตกดีก้อใหญ่แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมดูกระถางนี้ อื้อหือ เยอะมากๆ ใบไหนที่เสีย อย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็ดทิ้งนะคะ เทคนิคในการดูแลบอนสีของแม่จิ๋มให้สวยตลอดนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดออกปึ๊บ แล้วก็เทรอบๆเลยค่ะ รอบๆกระถางนะ โคนต้นนะคะ เนี่ย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะ ต้นไม้ก็จะงามมาก เนี่ย โอ้ ทุกคนดูเห็นไหมคะ เนี่ยหลอดใหม่ออกมาเต็มเลยเนี่ย มันก็เลยเป็นพุ่มเต็มกระถางแบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะไม้ประดับนะ นี่มาดูนี่ ยิ่งสวยเลยค่ะทุกคน โตมาก เทราดเลย ราดเลย เห็นองุ่นองุ่นแม่จิ๋มไหม เนี่ยองุ่นแม่จิ๋มเห็นไหม โอ้โห เจริญเติบโตมากเลยค่ะทุกคน นี่ต้นอยู่ตรงนี้จ้า <laughs> เนี่ย เห็นไหมต้นให้เขาแข็งแรงนะคะ เทเลย ราดเลยค่ะเนี่ย สัปดาห์หนึ่งครั้งนะ ใบเขียวใหญ่แข็งแรงมากเลยค่ะทุกคน ปีนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กินผลไหม <laughs> เป็นสูตรง่ายๆนะคะทุกคน อย่าลืมนำไปใช้นะเนี่ย เป็นอาหารเสริมที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูมะลิแม่จิ๋มออกดอกเต็มเลย ใครปลูกไม้ดอกไม่ออกดอกนะ ใช้สูตรนี้ได้นะจ๊ะ นี่ลดเลยค่ะ กระตุ้นการออกดอกค่ะทุกคน ดูมะลิดอกเพียบเลยจ้า ดูนี่เนี่ย อื้อหือ อืม หอมด้วย โอเค สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนจ้า ไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ ทำแล้วใช้ได้เลยค่ะ เราก็ทำทีละนิดตามปริมาณของต้นไม้ของเรานะคะ สูตรเราสามารถลดปริมาณหรือว่าเพิ่มมากขึ้นได้ตามความเหมาะสมค่ะคุณผู้ชม แม่จิ๋มว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ